สวัสดีค่ะ วันนี้ซาซ่าก็อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ วันนี้ซาซ่าพามาชมที่ดินในโครงการ My Mountain สอง นะคะ
คุณเดซ่าครับตัวที่ดินโครงการ My Mountain สองเนี่ยตั้งอยู่ในตำบลอะไรครับ
ตำบลขนงพระค่ะอำเภอปากช่องค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ดินในโครงการ My Mountain สอง ค่ะ
My Mountain สองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะ มีทั้งหมดเนี่ย
กี่แปลงครับ
มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แปลงค่ะ
ห้าสิบเอ็ดแปลงใช่ไหมครับ
ทีนี้มันเหลืออยู่ เก้า แปลงนะคะ
ก็คือเป็นเก้าแปลงสุดท้ายที่เปิดขายนะครับ
ที่เปิดขาย ใช่ค่ะ
ทำเลตรงนี้คุณซาซ่า
ค่ะ
ทำเลตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเราวิ่งไปถนนธนรัตน์ประมาณสักกี่กิโลครับ
ค่ะ เก้า กิโลค่ะ
เก้ากิโลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ออกไปตรงกมเจ็ดของถนนธนรัตน์ใช่ไหมครับตรงปั๊มปตท
อ่าใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเราวิ่งไปตรง โบนันซ่าล่ะครับคุณซาซ่า
ค่ะ ถ้าเราวิ่งไปตรงโบนันซ่านะคะ ก็เพียงแค่ เจ็ด กิโลเท่านั้นเองค่ะ
เจ็ดกิโลใช่ไหมครับคุณซาซ่าครับถ้าเราวิ่งไปตรงกมยี่สิบสามตรงด่านเขาใหญ่ครับประมาณสักกี่นาทีครับ
ใช่ค่ะ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ประมาณสักยี่สิบนาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมแผนกล้องให้คุณผู้ชมดูนะครับ โครงการ My Mountain สองนะครับมีทั้งหมดเนี่ย ประมาณห้าสิบเอ็ดแปลงนะครับตอนนี้เรา มีเก้าแปลงสุดท้ายมานำเสนอซึ่งเป็นที่ดินประมาณสักไซส์ประมาณสักไม่เกินสองร้อยตารางวานะครับราคาก็อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ล้านกลางๆนะครับก็คือแต่ละแปลงเนี่ยไม่เกินสองล้านนะครับก็เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งเหมาะกับอะไรครับคุณอาซ่าถ้ามอง
แปลงนี้ก็ ก็คือเหมาะกับทำบ้านอยู่อาศัยก็ได้ เป็นรีสอร์ทก็ได้ หรือก็จะเป็นพูลวิลล่าก็ได้ค่ะ
ครับ ก็ในโครงการนะครับเราเพิ่งทำการขยาย ไฟฟ้าเข้านะครับไฟฟ้าเข้าซึ่งก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับรองรับ
ไฟฟ้าค่ะ
หมู่บ้านรองรับ บ้านพักตากอากาศได้นะครับตัวนี้ก็คือ ไฟฟ้าเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับแต่เราจ่ายเงินจ่ายอะไรไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมแปะ รายการที่เราไป จ่ายเงินกับ ไฟฟ้าให้ชมนะครับ
เอ่อจริงๆแล้วโครงการ My Mountain สองเนี่ยนะคะ คือเขาจะอยู่ใกล้กับถนนเส้น สองสองสามห้า ถ้าจากตรงนี้วิ่งออกไปเนี่ย เพียงแค่ สาม กิโลเท่านั้นนะคะ ก็ถึงแล้ว
เส้น เส้นตรงสองสามห้าเนี่ยถ้าเราเข้าใจก็คือเป็นเส้นที่วิ่งไป โครงการไมโอโซนใช่ไหมครับวิ่งไป
ใช่ค่ะ
ทายาม่านะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ผมจะสลับกันระหว่างตัว ภาพมุมสูงนะครับโดยใช้โดรนกับภาพ ระดับสายตาที่เราเดินดูในโครงการนะครับจะได้เห็น ความ สวยงามของโครงการนะครับ
สวยงามของโครงการนะคะ คือถ้าจากโครงการนี้วิ่งออกไปเส้น สองสองสามห้า น่ะ สามกิโลเองค่ะ
ครับ
แล้วก็ใกล้สนามกอล์ฟแลนโชชาวีด้วยนะคะ
สนามกอล์ฟแลนด์โชชันวีประมาณสักกี่กิโลครับ
อ่า เออประมาณ สามกิโลค่ะ
ประมาณสามกิโลใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลองแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า ตัวโครงการเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สภาพแวดล้อมภายในโครงการก็มีการตัดหญ้าการดูแลอย่างดีนะครับ ก็ ไม่นานนี้เราก็จะติดตัวโซลาร์เซลล์นะครับไว้ในแปลง ครับ อ่ะคุณซาซ่าครับเรามาดูแปลงที่ เปิดขายเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่บ้างครับคุณซาซ่า
แปลงที่เปิดขายนะคะ มีก็มีขนาด สองร้อยเก้า ตารางวา สองร้อยหก ตารางวา แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางวาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
ตารางวา
ครับมีด้วยกันเก้าแปลงนะครับ
เรื่องเก้าแปลงค่ะ
โซนที่เปิดขายนะครับแปลงที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นโซนประมาณนี้นะครับตรงที่กล้องแพนไป นะครับ
ด้านหน้านี้นะคะ
อ่าด้านหน้าครับด้านหน้าตรงนี้
อ่าเป็นสามร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ
มีอยู่สามร้อยห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับติดด้านหน้าโครงการ
อ่าใช่ค่ะติดด้านหน้าโครงการเลยค่ะ
แล้วก็ถัดกันมานะครับก็จะเป็นแปลงประมาณสักร้อยกว่าตารางวานะครับไม่ถึงสองร้อย
อ่า ร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ
ครับร้อยแปดสิบตารางวา
ใช่ค่ะ
อ่าคุณซาซ่าตัวนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อความสูงจากระดับจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสามร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
สามร้อยสี่สิบเก้านะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็น ระดับที่กำลังพอดีนะครับในโซนเขาใหญ่ก็อยู่ประมาณหมูสีก็อยู่ประมาณใกล้ๆเคียงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณซาซ่าสรุปให้คุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งครับตัวที่ดินเนี่ยในโครงการนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่กี่แปลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราพามาชมเนี่ยมีกี่แปลงที่เปิดเสนอขายครับ
ค่ะ ค่ะ ในเอ่อในโครงการ My Mountain สองนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แปลงนะคะ เอกสารสิทธิ์นะเขาเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เอ่อที่เปิดขายที่ยังเหลืออยู่นี่คือเหลือ เก้า แปลง
เก้าแปลงนะครับ
เปิดขายในราคาตารางวะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ก็ โครงการ My Mountain สองนะครับตั้งอยู่ตำบล ขนงพระนะครับอำเภอปากช่องนครราชสีมา
ค่ะ ค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟแลนด์โชชันวีประมาณสัก สามกิโลนะครับอยู่ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟโมนันซ่าประมาณสักเจ็ดกิโล
ค่ะ
เราสามารถเชื่อมต่อถนนได้สองเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งไปถนนเส้นธนรัตน์นะครับเชื่อมต่อกมเจ็ด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักเก้ากิโลนะครับแล้วก็ถนนเส้นสองสองสามห้าเส้นสองสองสามห้าคือเส้นที่วิ่งไป
ค่ะ ไมโอโซน
ไมโอโซนวิ่งไป
มอน
ทายาม่า
ค่ะ
ครับก็
มอนเตวิสต้า
มอนเตวิสตานะครับก็อยู่ประมาณสักสามกิโลถึงเส้นนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ อ่า อยู่ตรงกลางๆนะครับ สามารถที่เชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง
ค่ะ
ในโครงการตัว My Mountain สอง นะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แปลง
ค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้เราพามาชมมี เก้า แปลงที่เปิดเสนอขายนะครับ ในตารางวาละ
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับคุณอาซ่า
แปดพันเก้าร้อยบาทค่ะ
แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
เหมาะสำหรับอะไรบ้างครับคุณอาซ่า
เอ่อสร้างบ้าน
ครับ
ทำรีสอร์ท
ทำรีสอร์ทก็ได้
เอ่อแล้วก็ทำพูลวิลล่าค่ะ
ทำพูลวิลล่าก็ได้นะครับ
ใช่ ใครที่กำลังมองหาแปลงเล็กๆ ไม่เกิน สองร้อย ตารางวาเนี่ย แนะนำเลยนะคะว่าโครงการนี้ My Mountain สอง ค่ะ
ครับ มองเรื่องธุรกิจก็ได้ มองเรื่องบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับ
ใช่
ในพื้นที่มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แปลงก็ ค่อนข้างที่จะเป็นโครงการที่ระดับกลางๆนะครับ แต่ทีนี้ก็คือถ้าเรามองเรื่องพูลวิลล่านะครับ ไฟฟ้าอะไรพร้อมหมดแล้ว
พร้อมแล้ว
ส่วนน้ำประปาเนี่ยเราประเมินคร่าวๆนะครับ เราเอาช่าง ประปา ช่างเจาะบาดาลเนี่ยมาประเมินคร่าวๆก็อยู่ประมาณสัก บ่อละประมาณสัก สามถึงสี่หมื่นบาทนะครับ ในการเจาะในการขุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อคุณซาซ่าเข้ามา
ค่ะ
เพื่อเข้าชมแปลงนะครับ อี พี นี้เราคงต้องขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ
ค่ะเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ